ตัวเปิดตัว แมกโนเลียค่ะวันนี้ค่ะรสรสชาติใหม่ค่ะเป็นยังไงบ้าง
ครับผม ก็เป็นยังไงบ้างล่ะฮะก็เป็นการร่วมมือกันระหว่างแมกโนเลียแล้วก็เฮอร์ชี่นะครับเป็นที่สุดของที่สุดของแต่ละแบรนด์พอเขามาร่วมมือกันเนี่ยก็รู้สึกว่าน่าสนใจแล้วก็น่าทานมากขึ้น
ค่ะ ก็เรียกว่าเป็นความเข้มข้นของไอศกรีมจากแมกโนเลียแล้วเป็นความเข้มข้นของช็อกโกแลตจากเฮอร์ชี่ที่มาเอ่อ X กันค่ะ ก็รู้สึกว่าเราก็จะได้รสชาติที่มีความกลมกล่อมหอมละมุนมาก
เรียกว่าเปิดประสบการณ์ใหม่ของผู้บริโภคครับ
ได้ลองหรือยัง
เห็นมีสองรสชาติด้วยมัน
ใช่ค่ะ
ใช่ฮะ
ยังไงบ้างคะมันตอบโจทย์
ตอบโจทย์นะสำหรับผมผมชอบรสคลาสสิกนะก็เป็นเป็นช็อกโกแลตกับวานิลาก็เป็นอะไรที่แบบลงตัวกันอยู่แล้วนะพอได้เฮอร์ชี่กับแมกโนเลียเนี่ยมาร่วมมือทำก็
พวกเรายังไงบ้าง
มันเป็นประสบการณ์ที่แบบอย่างที่ผมบอกนะว่าคุณภาพของสินค้ามันก็จะเพิ่มมากขึ้นนะ
ค่ะ โดยส่วนตัวด้วยความที่ไอศกรีมของแมกโนเลียหนูรู้สึกว่าเขามีความหอมหวานละมุนอยู่แล้ว แล้วพีก็เป็นแฟนของเฮอร์ชี่ตัวช็อกโกแลต cookie and cream ค่ะ พอเขาเอามาผสมกันแล้วเวลาเราเคี้ยวหนูรู้สึกว่าแบบมันได้กรุบกรุบนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็รสชาติเขาก็อร่อย
เปล่าพี่เห็นหางตามีคนบอกว่าละมุน
แบบกินแล้วแบบ
ครับละมุนจริงครับ
ใช่ค่ะ
ปกติเราชอบกินไอศกรีมแบบช่วงเวลาไหนอะไรยังไงบ้างคะ
อุ้ยผมนะ ช่วงกลางกลางวันตอนคืนผมก็ชอบกินครับเวลาแบบวันว่างๆดูหนังหรือทำทำกิจกรรมอะไรผมผมก็จะชอบแบบหยิบไอศกรีมขึ้นมาทาน ครับ
ส่วนของพี่ พี่กินได้ตลอดอยู่แล้วค่ะ เพราะว่า
จริง
เพราะว่าหนูหนูชอบทานแล้วโดย อากาศร้อนๆแบบนี้หนูรู้สึกว่า กินได้ตลอดเลยค่ะ
อยากให้ฝากติดตามด้วยค่ะสามารถซื้อได้ที่ไหนหรือว่าเราสำหรับใครที่ชอบทานสาวกไอศกรีมอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อก็ ครับผม ใครที่เป็นสาวกไอศกรีมนะครับก็ฝากแมกโนเลียกับเฮอร์ชี่ไว้ด้วยนะครับก็สามารถหาซื้อได้ที่แมกโนเลียแมกโนเลียตู้เหลืองได้ทั่วประเทศเลยนะครับหรือว่าร้านค้าทั่วประเทศครับ
ค่ะก็สามารถหาซื้อได้ตามห้างสรรพห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วประเทศเลยค่ะ มีสองรูปแบบนะคะ ก็จะเป็นแบบ stick แล้วก็เป็นแบบ cup ค่ะ ก็อยู่ที่ว่าเราชอบแบบไหนเลือกได้หมดเลย
ครับ
อืม ถามถึงงานวันนี้หน่อยทั้งคู่เป็นยังไงนะคะกลับมาออกอีเวนต์ด้วยกันอีกครั้ง
เกือบแล้วครับ
แฟนๆเยอะ
เกือบแล้วฮะ
เยอะมาก
เกิดอะไรคะ
เกือบไม่ได้จัดแล้วครับฝนตกฝนตกหนักมากแต่ก็ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีครับ รู้สึกดีใจมากๆที่ได้มาเห็น บ้านฟ้ารวมตัวกันเยอะมากๆครับวันนี้
ทีละคะ
หนูเหรอคะดีใจค่ะ ดีใจที่ฟ้าฝนเป็นใจทำให้งานวันนี้ได้เกิดขึ้นอย่างไม่มีอุปสรรคอะไร แล้วก็เป็นเรื่องราวดีๆที่วันนี้ได้แบบกลับมาเจอพี่ๆบ้านฟ้า บ้านพี่ก้าวแล้วก็บ้านพีทุกๆคน
อืม
จากแบบ ความคิดถึงอะไรอย่างเงี้ย มันได้แบบมาเจอกันแล้วก็แบบหายคิดถึง
อืม มีผลงานอะไรที่จะกำลังทำอยู่คะตอนนี้
ตอนนี้เหรอคะ
ขออุบไว้ก่อนครับ
อืมหน้าตาดีพิรุธมาก
ผลงานส่วนตัวนะขออุบไว้ก่อนครับ
อ่ะ
ผลงานส่วนตัวหนูก็ขออุบไว้ก่อนเหมือนกัน
เออเรื่องงานละครละครอะไรยังไง
หมายถึงคู่กันหรือว่าหมายถึงของเอ่อ
ค่ะแต่ละทั้งคู่เลย
อ๋อ
แสดงว่า
ในใน
แสดงว่า
ก็ฝากด้วยนะครับฝากผู้จัดด้วยนะครับ
ไม่ตอบคุณมีพิรุธ
เปล่าเผื่อมีผู้จัดแบบว่าแวะมาเห็นแล้วก็อยากอยากเพิ่มหรืออะไรอย่างนี้ก็
อืม
ก็ได้ครับ
อืมเคมีอะไรใหม่ๆอะไรเงี้ยหลายคนก็ชอบอะไรอย่างนี้ฝากผู้จัดนิดนึง
ใช่
อ่ะแล้วละครเดี่ยวของเราทั้งคู่ค่ะตอนนี้ไปถึงไหนแล้ว
อะไรนะครับ
ละครเดี่ยวทั้งคู่ไปถึงไหนแล้ว
ละครเดียวของผมเหรอก็มีคุยคุยไว้บ้างครับที่แล้วก็มีทั้งที่ยังถ่ายถ่ายไว้แล้วก็ใหม่ในห้างครับ
อืม
เดี๋ยวได้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมหรือว่า มี fitting หรืออะไรเงี้ยก็จะมาแบบแจ้งอัปเดตให้ฟังเรื่อยๆเลยครับ
ค่ะส่วนของพีก็มีที่คุยคุยไว้ด้วยเหมือนกันค่ะแล้วก็จะมีที่รอ on air ชื่อเรื่องว่าแสงรักค่ะ
อืม
ทางช่องสามค่ะแล้วก็มีภาพยนตร์ชื่อ
ครับ
เขาชุมทองคะนองชุมโจรค่ะ on air ใน
ขออีกรอบ
ค่ะ
เขาชุมทองคะนองชุมโจรค่ะ on air ในแพลตฟอร์ม Netflix
อืม
ครับ
ช่วงนี้เหมือนงานหนังเข้าทีค่อนข้างเยอะนะ
เข้ามาได้อีกค่ะ เข้ามาได้อีกไหม
เหมาะนะน้องเหมาะกับภาพยนตร์มากเลยครับ
อืมแล้วตัวพี่ก้าวล่ะ
ผมก็เหมาะนะเหมาะนะ
พี่เก้า ยังเข้าได้อีกค่ะ
ครับผมยังเข้าได้อีกครับ
อืมทำหนัง ที่ถ่ายด้วยกันทั้งคู่ไปถึงไหนแล้ว
ไปถึงไหนแล้วนะ
หนังตอนนี้หนังเอ่อตาม follow ใช่ไหมคะตอนนี้ก็มีคุยคุยกันอยู่ค่ะวางแผนว่าจะ launch ออกมาเมื่อไหร่
อืมถ่ายจบแล้ว
ถ่ายจบเรียบร้อย
อืมการันตีความหล่อแน่นอนตอนเรื่องนี้
ความหลอน
โอ้โห
น่าจะออกแนวหลอนครับ
อืม
หลอนค่ะ
อืม
รอดูได้เลย
ครับ
อืม
เห็นว่าเห็นว่าจะไปคานด้วยกันเร็วๆนี้เตรียมตัวไปถึงไหนแล้วบ้างคะทั้งสองคน
อ่า เตรียมตัวไปถึงไหนแล้วเหรอฮะก็ เพีย มีอัปเดตอะไรไหมฮะ
ตัวพี ตัวพีก็ มีเตรียมตัวไปหลายอย่างมากๆแล้วค่ะตอนนี้ก็คือเหลือแค่รวบรวมแพ็คของใดๆแล้วก็เช็คความเรียบร้อย
อืม fitting ชุดหรือยังคะ
เรียบร้อยค่ะ
อืม มันจะทำให้หน่อยให้ฟังหน่อยได้ไหมว่าจะเป็นแนวไหนยังไง
เอ่อชุดของพีก็ ค่อนข้างที่จะ ใกล้เคียงกับตัวพีนิดหน่อยเราอาจจะเขาเรียกว่าเหมือนใส่แล้วรู้สึกว่าใส่แล้วมั่นใจใส่แล้วเดินสบายเดินง่ายค่ะจะเป็น
อืม อืม
feel นี้
อืม
จริงๆเรารู้สึกยังไงบ้างกับงานระดับโลกเลยที่เราเป็นตัวแทนจากประเทศไทยอะไรอย่างเงี้ยไปร่วมงานครับ
สำหรับผมนะฮะสำหรับผมรู้สึกดีใจมากๆก็ก็เป็นประสบการณ์อย่างที่เคยพูดไปหลาย ๆ ครั้งว่าสักครั้งหนึ่งเนี่ยพอเราทำงานในวงการเนี่ยพอเราได้ไปเดินผมก็รู้สึกว่า เออมันก็เป็นอีกประสบการณ์หนึ่งที่ เออเราอยากจะสัมผัส แล้วก็เรื่องหลาย ๆ อย่างนอกจากเป็นเทศกาลหนังแล้วเนี่ยมันก็ยังมีแบบว่าศิลปะทางด้านแบบแฟชั่นอะไรด้วยอะไรแบบเนี้ยก็รู้สึกดีใจแล้วก็แบบว่า อยากอยากอยากไปมาก ๆ เลยครับ
อันนี้เป็นคานครั้งแรกของแมทกันไหมคะ มี match match กันไหม
ครั้งแรกเลยค่ะ
ครั้งแรกเลย
match กันไหมนี่ต้องต้องให้ทุกคนตัดสินครับ
คาดหวัง
ว่าว่าทิศทางของชุดของเราสองคนเนี่ยจะจะจะถูกใจทุกคนไหมจะ match กันไหม
แล้วเราแสดงว่าแชร์กันนะส่งรูปให้ดูไหม
คน ส่งค่ะมีการแชร์ค่ะ
ไม่ใช่กันเลือกไหม
ใช่ครับ
ให้ให้
เพราะว่ามันก็จะมีแบบ หลายชุดมากๆ หลายสปอนเซอร์มากๆ ก็จะเป็น after party ด้วย จะเป็นแบบชุดเดินและ carpet ด้วยอะไรแบบนี้ ครับ
หลายคนก็บอกว่าเอ๊ะเป็นแบบครั้งนี้เป็นการ go inter เลยไหมคะสำหรับงานที่สุดนะครับ
โกอินเตอร์มากๆเลยก็ต้องขอบคุณทาง เอส แอล ซี ซี นะครับผมที่ เชิญให้เราสองคนไป
เห็น photobook ที่เก้า ร้อน
เป็นยังไงบ้างครับ
เป็นยังไงบ้างคะ feedback
อ๋อ
เป็น
รู้สึก ก็คือหมดครับ หมดทั้งสติกเกอร์ทั้ง photobook ด้วย วันนั้นน้องก็ไปแบบว่าไป ไปรับมอบด้วยกับตัว ก็รู้สึกดีใจครับ ก็เป็นเล่มที่สองแล้ว เล่มที่สองแล้วก็ในอนาคตเนี่ยถ้ามีเล่มที่สามที่สี่ก็ฝากทุกคนช่วยอุดหนุนแล้วก็ support ด้วยครับ
พี่พีรูปข้างในเป็นยังไงบ้าง
อะไรนะคะ
เราได้รับมอบมาแล้วรูปข้างในเป็นยังไงบ้าง
ดีมากค่ะ mood and tone ดีมากสวยมาก
ได้
เสื้อส่งผมผมส่งหน้าหน้าส่งชุด location ส่งคนคนส่งภาพ
คนล่ะ อ๋อ นึกว่าคนส่งของ
เรียกว่าสวยสวยมาก
ครับ
ถูกใจคอลเลกชันไหนเป็นพิเศษคะ ปักหมุดหน้าไหน
โอ้มันเลือกยากมากๆค่ะ เพราะว่าแต่ละรูปแต่ละภาพก็คือให้ mood and tone ที่แตกต่างกันไป แล้วก็มีเสน่ห์แตกต่างกันไป
ฮะ ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับ รู้เหรอเขาคุยอะไรกันอ่ะ
ดูปกติไหน
อ๋อเหรอ
ถามน้องพีพี่เก้าตัวจริงกับใน photobook คนไหนหล่อกันคะ
พีพีพีตอบดีๆนะพี
ก็ต้องตัวจริงสิคะ
ยังไงยังไง ยังไง ต้องยังไง อ่ะพี่เก้าใส่กี่บาทลูกกันดี
หล่อหล่อหล่อทุกมุมหล่อทุกองศาค่ะ
ดูดีดูดี ดูดี
ใช่ดูดี
ครับ
เออ เพราะพี่เก้าใจหนักนะเนี่ย แล้วนอกจาก
อย่าลืมที่คุยกันไว้
โอเค
แล้วนอกจาก photobook แหละ จะมีอะไรออกมาให้แฟนๆได้ติดตามอีก
สำหรับผมเองเหรอฮะก็ เร็วๆนี้ก็ส่วนใหญ่ก็ตอนนี้ก็เป็นผลงานทางด้านวงการบันเทิงครับก็จะเป็นละครเป็นอะไรอย่างเงี้ยก็อยากอยากให้อยากโฟกัสตรงนี้มากขึ้น
อย่างอย่าง photobook คู่นี่มีโอกาส
มีโอกาสไหม มีโอกาสไหม
ยังไง
แฟนแฟน
อ่า
เรียกร้อง
แต่ มีโอกาสไหมไม่รู้นะฮะแต่แต่เท่าที่ได้ยินเสียงน่าจะมีคนรอเยอะอยู่
อ่า
ครับ
เราจะตอบความ การตอบรับนี้ยังไง
พร้อมเพย์ มีพร้อมเพย์ พร้อมค่ะ
ไว้ฝากผู้จัดที่อยากจะทำให้พวกเราสองคน
อ่า
หรือสปอนเซอร์ก็ฝากด้วย
ค่ะ
พร้อม
คือแบบมันจะเร็วๆนี้ไหมเพราะ
พร้อมครับ
fan meeting คู่กันไปแล้วอะไรอย่างนี้
อืม มีคิดไว้บ้างไหม
ฝากติดตามฝากติดตาม
ครับ
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ